จริงๆพื้นที่ตรงนี้อยู่ในประเทศไทยแต่มันยังมีเส้นที่แบ่งยังไม่ชัดเจนนะครับก็ยังเป็นเรื่องค้างคายอยู่แต่ว่าเราก็เปิดให้ทางฝ่ายกพูชาประชาชนเขาเนี่ยขึ้นไปตักกาละอะไรต่างๆได้นะครับอันนี้ก็เป็นวัดปกติธรรมดาแต่นี้การขึ้นไปร้องเพลงหรือแสดงเชิงสัญ,ญลักษณ์เนี้ยเราไม่สบายใจเพราะนั้นทางพอบอที่เกี่ยวข้องนงได้ทำเรื่องประท้วงไปแล้วนะครับภาคสองนะ ได,ไ,ดได้ทำเรื่องประท้วงไปแล้วนะครับแล้วก็ผมคิดว่าเดี๋ยวอตอนนี้รัฐมนตรีต่างประเทศอยู่ที่ปักกิ่งไปส่งครืเขี้ยวแก้วแล้วเดี๋ยวจะโทรคุยถ้าเกิดต้องดําเนินการต่อทางการทูตด,ด้วยก็จะดํเนินการสิ่งที่สําคัญก็คือเราเราไม่ได้คิดว่ามีอะไรที่ขัดแย้งกันนะครับก็เป็นเรื่องที่ทั้งสองฝ่ายทั้งระดับประเทศทั้งระดับ ผู้ปฏิบัติงานก็ไปมาหาสู่กันดีไม่มีอะไรซึ่งอันนี้มันก็เป็นอาจจะเป็นประชาชนทหารมังสวิทีตขึ้นไปเที่ยวแล้วก็ไปร้องเพลงซึ่งเราเราไม่สบายใจว่ามันเป็นสัญรักษ์เดี๋ยวว่าจะเหมือนเรื่องเดิมเพราะฉนั้นเราก็แสดงจุดยืนที่ประท้วให้เห็นว่ามันยังมี2จุดที่ยังไม่ได้สามารถเอามาอ้างอิงได้นอกจากประ,ะ,ะปยยเ,เ,เปะเท็นไทมีการเขา้าใจเพิ่มเติมเ,มเ,เที่ยว เราเราก็ทํความเข้าใจอยู่บ้างแล้วแต่ว่าแบบนักท่องเที่ยวใช่ไหมเออบางทีไปห้ามยืนตรงนี้ห้ามถ่ายรูปก็จะถ่ายรูปอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเท่าทันก็สามารถที่จะทําไว้เป็นการป้องกันไอความขัดแย้งไม่ได้มีอะไรก็เหมือนกันภรรยาผู้ใหญ่ภรรยารัฐมนตรีภรรยา<ม>ประชาชนเหมือนกันนะอยากจะถ่ายรูปอยากจะร้องเพลงก็เอาทท้านั้นนะก,ก็ถือว่าเราไม่อยากให้เป็นประเด็นที่มันตั้ง ก่อให้เกิดความขัดแย้งสงบสุขไว้ดีกว่าเราก็ทําสัญลักษณ์ของเราคือเราประท้วงกัเราก็มีตรงนี้ไม่ควรจะทําแบบนั้นก็ถือว่าเจ้ากันไปก็ทุกคนก็ต่างแสดงบทบาทของตัวเอง